World 10 World ที่นางแบบ วิ่งไม่ได้แล้วใช่ไหม เกมนี้ดังมากในญี่ปุ่น จริงๆในไทยก็ในช่วงแรกก็ค่อนข้างดังนะ แต่เหมือนกับว่าคนไทยเราไม่ค่อยชอบเกมอะไรที่เป็นแบบนี้ เขาชอบเกมแบบบูบูเกมเวลมากกว่ากับสไตล์คนไทยเรา
リソースの無駄遣いね。
นี่ไง
こんなの実験データにすらならない。
ตะกี้เจ้าหญิงมันพุ่งไปตีได้ไงวะ คือเจ้าหญิงมันทะลุตู้นี้ออกไปตีมอนที่อยู่ตรงด้านซ้ายได้ไงวะ อ๋อมันกลับมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหม
怖い敵ですね。ちょっとかわいそうです。
อ่ะเคลียร์สมุดให้หมด
これで最後。
คราวนี้ไม่ลืมคราวนี้ไม่ลืม
今のでおしまいでしょ？
ตรงนี้อีก2ตรงนี้ถึงบอสแล้ว ผมเริ่มเล่นตอนอีเวนต์นาริครั้งแรกเลยมั้ง นาริอีเวนต์ของนาริก็ค่อนข้างน่าเศร้านะ ใช่ครับ คนที่ไม่ค่อยเสพเนื้อเรื่องอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบเกมนี้กัน แต่เกมนี้ผมชอบการเล่าเนื้อเรื่องของเกมมาก ยิ่งมาเนื้อเรื่องย่อยของนาริเนี่ย มันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบค่อนข้างเศร้าแบบเศร้ามากอ่ะ สื่อถึงความ เขาเรียกว่าอะไร สื่อถึงแบบจิตใจของมนุษย์
今のでおしまいでしょ？
มนุษย์แบบช่างโหดเหี้ยม ในขณะที่เทพพยายามช่วยทุกอย่างกับมนุษย์ แต่มนุษย์กลับทำร้ายเทพเจ้านะ อ้าว โดนแดกคู่